สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rao Rak Phueanban เป็นช่องที่จะนำเสนอเรื่องราว หรือความคิดเห็นต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศมาแปลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ วันนี้ผมจะพาไปดูข่าวเกี่ยวกับสื่อ ของทางต่างประเทศได้ลงข่าวเรื่อง รายการอันดับประเทศที่มีความเป็นมิตรมากที่สุดประจำปี 2025 จากการจัดอันดับโดย World Population Review ได้ถูกเผยแพร่ออกมาอย่างน่าสนใจ ซึ่งสะท้อนถึงเอกลักษณ์ในด้านวัฒนธรรมการต้อนรับ และความอบอุ่นที่แต่ละประเทศมีให้กับชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยว ประเทศที่ติดอันดับในปีนี้ล้วนก็มีจุดเด่นในด้านความเอื้อเฟื้อ เครือญาติ ความเป็นกันเองและความช่วยเหลือ โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติหรือศาสนา ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความนิยมในการท่องเที่ยวการลงทุน และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ภูมิภาคที่โดดเด่นอย่างยิ่งในการจัดอันดับครั้งนี้ คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีถึง 4 ประเทศที่ติดอยู่ใน 20 อันดับแรก ได้แก่ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย เวียดนามและไทย ซึ่งล้วนสะท้อนถึงความเป็นมิตรที่ฝังลึกในวัฒนธรรม การใช้ชีวิตประจำวัน และการเปิดกว้างทางวัฒนธรรมอย่างแท้จริง ประเทศฟิลิปปินส์ได้อยู่ในอันดับที่ 3 โดดเด่นไปด้วยความอบอุ่น และรอยยิ้มจากผู้คนที่เป็นกันเอง ความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกสะดวกใจและสื่อสารได้ง่าย วัฒนธรรมบายานิฮัน หรือความสามัคคีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เป็นหัวใจสำคัญที่นักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติสัมผัสได้ชัดเจน ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหลวงมะนิลา หรือหมู่เกาะเล็กๆ ฟิลิปปินส์ก็เต็มไปด้วยความเป็นมิตร ความสนุกสนาน และการเปิดรับความหลากหลาย อินโดนีเซียอันดับที่ 4 เป็นประเทศหมู่เกาะที่ขึ้นชื่อด้านวัฒนธรรม การต้อนรับอย่างลึกซึ้งและจริงใจ ไม่ว่าจะเป็นบาหลี ยอกยาการ์ตาหรือเกาะต่างๆ ทำให้ผู้มาเยือนจะได้รับการต้อนรับด้วยรอยยิ้ม และการให้เกียรติอย่างสูง วัฒนธรรมความหลากหลายที่อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกอบอุ่น ไม่ว่าจะในเมืองใหญ่หรือชุมชนเล็กๆ ทุกคนต่างพร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเป็นธรรมชาติ ประเทศเวียดนามได้อยู่อันดับที่ 5 สะท้อนถึงความเป็นมิตรที่อบอุ่นและจริงใจ ผ่านวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและรักสงบ วัฒนธรรมการเชื้อเชิญให้ผู้มาเยือนเข้าร่วมรับประทานอาหาร หรือพูดคุยกันในบ้านเป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไป ความสุภาพและความเอื้ออาทรที่มีให้กันและกัน เป็นปัจจัยที่ทำให้เวียดนามถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีความอบอุ่น นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเวียดนามมักกลับไปพร้อมกับความประทับใจเสมอ ประเทศไทยติดอันดับที่ 8 เป็นความภาคภูมิใจที่แสดงถึงรากฐานของวัฒนธรรมไทยในฐานะสยามเมืองยิ้ม ประเทศไทยยังมีความโดดเด่นในด้านการต้อนรับที่ผสมผสานระหว่างวัฒนธรรม แบบดั้งเดิมกับความทันสมัย เมืองใหญ่ๆ อย่างกรุงเทพเชียงใหม่หรือภูเก็ต ต่างก็มีพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน การเดินทางสะดวกและบริการที่มุ่งเน้นความพึงพอใจของผู้มาเยือน นอกจากนี้ในช่วงที่ไทยต้องเผชิญวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดหรือภัยธรรมชาติ คนไทยยังคงแสดงออกถึงความสามัคคี และการช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่อง นโยบายของไทยที่เน้นการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยว โครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยระบบขนส่งที่เชื่อมโยงทั่วประเทศ และความปลอดภัยที่ได้รับการพัฒนา เป็นเหตุผลที่ช่วยเสริมให้ไทยติดอันดับประเทศที่มีความเป็นมิตรมากที่สุด ในอนาคตประเทศไทยยังสามารถพัฒนานโยบายที่ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีต่อชาวต่างชาติ นักลงทุน และผู้ที่ต้องการเข้ามาพำนักระยะยาว โดยอาศัยความเป็นมิตรนี้เป็นจุดขายสำคัญ หลังจากข่าวนี้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีคนแสดงความคิดเห็นเอาไว้เป็นจำนวนมากเลยครับ มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย โดยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นต่างๆ จากช่องทางสื่อของชาวต่างชาติกันเลยนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ เริ่มที่คุณเบนจามิน ได้กล่าวว่า ฉันเดินทางมาเที่ยวไทยมานานกว่า 10 ปีแล้ว และมักจะพบสิ่งใหม่ๆ ให้ได้เห็นและสัมผัสอยู่เสมอ ที่นี่เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่เรียกได้ว่าเป็นการผจญภัยอย่างแท้จริง เนื่องจากมีภูเขาทางตอนเหนือ มีที่ราบสูงทางทิศตะวันออก และมีท้องทะเลและเกาะทางทิศใต้ แม้ว่าจะฟังดูเหมือนประเทศอื่น แต่ที่นี่ในประเทศไทยจะทำให้ได้รับความรู้สึกใหม่และแตกต่างจากที่อื่น ในขณะเดียวกันการเดินทางภายในประเทศไทยก็ทำได้สะดวก และยิ่งไปกว่านั้น ยังมีผู้คนที่น่ารักพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจภาษาอังกฤษก็ตาม อาหารราคาถูกและที่พักราคาประหยัด ก็เป็นเหมือนสิ่งที่เพิ่มความพิเศษให้กับการเดินทาง ฉันได้เคยไปทั่วโลกมาแล้ว แต่ไม่มีที่ไหนที่ให้ความรู้สึกนั้นได้เหมือนที่นี่ และฉันรอไม่ไหวที่จะได้กลับไปที่นั่นอีกครั้งในปีนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณเลกวางฮวี ได้กล่าวเอาไว้ว่า เวียดนามเป็นประเทศที่มีชีวิตชีวาทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าคุณไปเดินที่ถนนคนเดินในฮานอยตอนกลางคืน คุณก็จะเห็นคนเต้นรำ เล่นดนตรี และนั่งเล่นชิวๆอยู่ทุกมุม ฉันชอบที่เรามีความสุขกับสิ่งเล็กๆ และมีกิจกรรมในชุมชนอยู่ตลอดเวลา มันทำให้เมืองไม่เคยเงียบเหงา ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณสรีนายาซิน ได้กล่าว บางครั้งฉันรู้สึกว่าประเทศของเราก็แข็งเกินไปในเรื่องของกฎระเบียบ จนทำให้นักท่องเที่ยวที่มารู้สึกกดดัน เราอยากให้เขาเห็นวัฒนธรรมอิสลาม และความเรียบร้อยของมาเลเซีย แต่กลับกลายเป็นว่าความเข้มงวดทำให้คนไม่กล้าเข้าใกล้ อยากให้ความเป็นมิตรออกมาจากการยิ้ม และการให้ข้อมูล ไม่ใช่จากการเงียบและรักษาระยะห่างเกินไป ความคิดเห็นต่อไปครับจากคุณซันโตซา ได้กล่าวเอาไว้ว่า ผมเคยเห็นนักท่องเที่ยวมาแล้วประทับใจบาหลีมาก แต่พอไปจาการ์ตาเขากลับบอกว่ารู้สึกเครียด ทั้งมลพิษการจราจรและความวุ่นวาย ทำให้คนไม่อยากกลับมาอีก มันน่าเสียดายเพราะเรามีความเป็นมิตรที่ดีในพื้นที่ท่องเที่ยว แต่ยังล้มเหลวในเรื่องระบบเมืองใหญ่ และการจัดการภาพลักษณ์โดยรวมของประเทศ ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณโกโจกาลาเมส ได้กล่าว ฟิลิปปินส์มีชื่อเสียงเรื่องวัฒนธรรมความเป็นมิตร แต่อยากให้พูดถึงปัญหาด้านความปลอดภัยบ้าง เพราะบางครั้งนักท่องเที่ยวไปเดินย่านกลางคืนแล้ว โดนก่อกวน หรือโดนล้วงกระเป๋า ความเป็นมิตรของประชาชนมันดี แต่ต้องมีความปลอดภัยคอยสนับสนุนด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับจากคุณฟาราซูไฮลา ได้กล่าวว่า มาเลเซียในสายตาฉันคือประเทศที่อบอุ่นเวลาพูดถึงผู้คน ทุกครั้งที่เดินตลาดกลางคืน หรือไปที่ร้านค้าเล็กๆตามชุมชน คนขายมักจะยิ้มให้และถามไถ่ด้วยความจริงใจ ถึงบางครั้งจะมีคนขายที่อยากขายของเกินราคาอยู่บ้าง และก็ความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับ จากคุณฟาร์มตวนเหงียน ได้กล่าวเอาไว้ว่า เวียดนามของเราเป็นประเทศที่มีเสน่ห์ทั้งในด้านอาหารและวัฒนธรรม เรามีความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่แข็งแกร่ง แต่เราก็ต้องยอมรับว่าที่เวียดนามยังมีปัญหาเรื่องการโกงราคาสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในสถานที่ท่องเที่ยวใหญ่ๆ ฉันเคยเห็นเพื่อนต่างชาติโดนหลอกราคา และมันน่าอายมากๆ อยากให้รัฐบาลจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพราะสุดท้ายมันทำลายชื่อเสียงประเทศเรา ก็จบไปแล้วนะครับกับความคิดเห็นที่ผมได้รวบรวมมาแปล แล้วนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ หากเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับ จากรายงานนี้ชี้ให้เห็นว่าความเป็นมิตรไม่ใช่เพียงรอยยิ้มหรือคำทักทาย แต่คือหัวใจสำคัญที่ส่งผลต่อความมั่นคงทางสังคมเศรษฐกิจ และภาพลักษณ์ของประเทศ ประเทศไทยมีโอกาสที่จะแปรเปลี่ยนจุดแข็งนี้ ให้เป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนสู่การเป็นศูนย์กลางในเอเชีย ในด้านการต้อนรับ และความร่วมมือระหว่างประเทศ หากผมแปลหรือทำเนื้อหามาผิดพลาดประการใด ผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมขอฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปมาให้เพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ